ตอนแรกอะตอนเป็นอะรู้สึกว่าแค่ หงุดหงิดกับอะไรสักอย่างอะแต่ไม่รู้ว่าเราหงุดหงิดอะไรแต่ก่อนอะรู้สึกว่าอารมณ์เสียง่ายมากเลยแต่ว่าพอมาหลังๆรู้สึกว่าแบบไอเสียงพวกเนี้ยคือแม่งโคตรกระตุ้นอะ บางคนคือถึงขั้นแบบ <coughs> ร่วมโต๊ะอาหารกับคนอื่นไม่ได้หรือบางคนถึงขั้นแบบไม่กล้าออกไปข้างนอกอะเพราะว่าเพียงเพราะว่ากลัวจะเจอเสียงแบบเสียงที่มันทำให้ตัวเองหงุดหงิดแล้วรู้สึกแบบ รำคาญแต่บางคนก็ไม่ได้รำคาญนะคือคนเป็นภาวะเนี้ยมันมีหลายแบบไม่ว่าจะแบบรำคาญหรือว่าแบบ กลัว มีคำว่ากลัวด้วยแบบรู้สึกกลัวเสียงนั้นแบบไม่อยากออกไม่อยากไปเจอมันเลยรู้สึกแบบมันทำให้แบบเป็นมูดแบบ มูดแบดแบดอะถ้าเจอมันอะ ใช่ใช่มีแบบแพนิค รู้สึกดีเหมือนกันนะแบบได้ปลดปล่อยอะไรอย่างนี้ออกมา เราก็เลยอยากให้คนอื่นรู้ไงว่าแบบโลกเนี้ยมันมีอยู่จริงแบบมันไม่ได้แบบถูกแต่งขึ้นมาหรือว่าคนที่เขาเป็นนะคิดไปเองอยากให้แบบคนอื่นก็รับรู้แล้วก็เข้าใจคนที่เป็นอยู่ด้วย แบบเสียงที่คนเขาได้ยินในหัวมันเป็นประมาณไหน แล้วอารมณ์ที่แบบ คนที่มา งานอ่ะจะรู้ว่าแบบถ้าสมมติฟังแล้วจะรู้สึกยังไง ประมาณนั้น